ชายชาวฮ่องกงคนหนึ่งกำลังต่อสู้เพื่อ
A man from Hong Kong is fighting for his city's
อิสรภาพของเมืองของเขา ในขณะที่อาศัยอยู่ที่ไต้หวันในต่างแดน ฟู่ทงและภรรยาของเขาเป็นหนึ่งในผู้ประท้วงฮ่องกงกลุ่มแรกที่ถูกตั้งข้อหาในปี 2020 หลังการประท้วงเพื่อประชาธิปไตยที่เริ่มขึ้นในปี 2019 รัฐบาลฮ่องกงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของปักกิ่ง กล่าวหาว่าพวกเขาก่อจลาจล ขณะนี้ฟู่กำลังเตรียมการเพื่อรำลึกถึงวันครบรอบ 36 ปี ของเหตุการณ์สังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในวันที่ 4 มิถุนายน ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ ฟู่ทงร่วมเป็นเจ้าภาพจัดนิทรรศการสิทธิมนุษยชนฮ่องกงในไทเป เมืองหลวงของไต้หวัน นิทรรศการดังกล่าวจัดแสดงผลงานศิลปะและภาพถ่ายจากการประท้วง เขาเตรียมการเพื่อรำลึกถึงวันครบรอบการตอบโต้ผู้ประท้วงอย่างรุนแรงในรอบๆจัตุรัสเทียนอันเหมินที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1989 ก่อนรุ่งสางรถถังของจีนได้เข้าไปในจัตุรัสเทียนอันเหมิน รถถังได้ทำลายการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยของนักศึกษา และคนงานที่ดำเนินมาหลายสัปดาห์ ไต้หวันเป็นเพียงส่วนเดียวของโลกที่พูดภาษาจีน ซึ่งสามารถรำลึกถึงวันที่ 4 มิถุนายนได้อย่างเปิดเผย
當香港已經唔可以再講。
เมื่อฮ่องกงจัดงานรำลึก 4 มิถุนายนไม่ได้อีกต่อไป และพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้อีกต่อไป การดำรงอยู่ของไต้หวันจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไต้หวันเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในเอเชียที่ผู้คนรำลึกถึงเหตุการณ์ 4 มิถุนายนได้อย่างเปิดเผย พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และแม้แต่ประณามพรรคคอมมิวนิสต์จีน การมีอยู่ของพื้นที่ดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่ง
กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่บังคับใช้โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้ประกาศห้ามกิจกรรมประเภทนี้ในฮ่องกง
我哋亦都見到。
เราได้เห็นแล้วว่าเมืองที่ค่อนข้างเสรีของเรานั้นเงียบงันไปหมดในเวลาเพียง 5 ปี การพูดอะไรบางอย่างที่ต่อต้านจีนหรือแสดงความเห็นที่รัฐบาลไม่ชอบ อาจทำให้คุณถูกจับและคุมขังโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าการพิจารณาคดีจะเกิดขึ้นเมื่อใด หรือคุณจะสูญเสียอิสรภาพไปนานแค่ไหน
會。
ฟู่เป็นผู้นำทัวร์ชมนิทรรศการสิทธิมนุษยชนฮ่องกงในไทเป พร้อมทั้งแบ่งปันประสบการณ์บางส่วนของเขาจากแนวหน้าของการประท้วง อย่างไรก็ตาม เขารู้สึกว่าข้อความที่เขาหวังจะถ่ายทอดนั้น ยากที่จะส่งถึงผู้คนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง แต่เรื่องราวของฟู่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวไต้หวันบางส่วน ที่กลัวว่าไต้หวันอาจเดินตามเส้นทางเดียวกันนี้ ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างช่องแคบยังคงทวีความรุนแรงขึ้น
不易，然后。
เสรีภาพและประชาธิปไตยนั้นไม่ได้มาง่ายๆ ขณะที่กำลังฟังทัวร์อยู่ไกด์ก็สะอื้นหลายครั้ง ผมแค่รู้สึกว่าการเห็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีเสรีและเป็นประชาธิปไตย กลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นช่างน่าหดหู่ใจเหลือเกิน ผมหวังจริงๆว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับไต้หวัน
这样子。
我们也很清楚中共现在想要对我们做。
เรารู้ดีว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องการทำอะไรกับเรา วิธีการของพวกเขาอาจไม่เหมือนกับที่ทำกับฮ่องกง พวกเขาอาจใช้การแทรกซึมทางวัฒนธรรม หรือค่อยๆมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรา
ฟู่ยังคงมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนประเด็นฮ่องกงและคุณค่าของเสรีภาพ ขณะที่อยู่ห่างไกลจากบ้าน
我真係覺得係俾個時代選擇咗。
ผมรู้สึกราวกับว่าตัวเองถูกเลือกให้มาอยู่ในยุคนี้จริงๆ ถ้าผมไม่ก้าวขึ้นมาทำสิ่งที่ดูโง่เขลาและไร้ประโยชน์ แล้วใครจะทำล่ะ ตราบใดที่ผมทำได้ ผมก็เต็มใจที่จะก้าวต่อไป
พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่เคยรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน กลุ่มสิทธิมนุษยชนและผู้อยู่ในเหตุการณ์กล่าวว่า ตัวเลขดังกล่าวอาจสูงกว่าที่รายงานมาก การอภิปรายต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1989 ถือเป็นเรื่องต้องห้ามในประเทศจีน